อันนี้ชวนชม เรียกมันไอหมูอ้วน เพราะจากเมล็ด ก็กว่าจะได้ต้นขนาดนี้ก็ใช้เวลาน่าดู ต้องซื้อวงมาใส่ เพราะต้นเขาขยายใหญ่เรื่อย ต้นนี้ได้สายพันธุ์มาจาก แม่พันธุ์ต้นนี้ เป็นเพชรบ้านนาที่เขาต่อยอดมา รอยต่อยอด เอาพันธุ์นั้นไปเพาะเป็นเมล็ดแล้วก็ปลูก ใช้เวลานาน อันนี้ คุณณถวายมาจากบ้าน อยู่ในกระถางได้ แถบโน้นก็ แถวหน้านี่เพาะจากเมล็ดทั้งหมด มีแถวหลังต้นแปลกๆนั่นซื้อเข้ามา นานแล้ว ใช้เวลานี่ กระถางมันเล็ก สามารถขยายกระถางใหญ่ได้ แต่ตอนนี้ กระถางก็ราคาแพง ต้องหยุดไว้ก่อน